เฮ้ย Fortnite นายก๊อปเกมเราปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เหมือนกันเลยนะเนี่ย
เอา ไม่ได้ก๊อปปะ
เป็นเกม Battle Royale เหมือนกันเลย
ไม่ได้ก๊อปไหมเราก็แค่แบบดูเป็น
คือแต่ก่อนนายเป็นเกมยิงซอมบี้ไม่ใช่หรอเสร็จแล้ว
influence อะ influence แล้ว
เปิดฟรีแล้วแย่งลูกค้าเรา
ก็ มันก็ Battle Royale เหมือนกันไหมอ่ะ
ไปเฉยเลยอ่ะ
มันก็แค่เป็นแนวอ่ะเราก็แค่ดูแต่เราขายดีกว่าเยอะ
โอ้โหแล้วยิงเหมือนกันเลยอ่ะโอ้โห
คือ skin เราขายดีมากเลยคือเรา collab แบบทั้งอนิเมะทั้งดารานักแสดงทั้งนักร้องทั้งเพลง
โอ้เหรอ อืมแต่ปืนเราสมจริงก่อนนะเว้ยนายเนี่ยปืนเราแบบเหมือนปืนจริงดูมี
เออเรา collab หมดอะ นาย นายมีปัญญา นายมีปัญญาปะล่ะ
scope ด้วย
อาจจะมีแหละอาจจะมีนิดๆหน่อยๆแหละดูรายได้ปะล่ะเปิดดูรายได้ไหม
ปืนเราแบบว่า
เปิดดูตลาดหุ้นไหม
เสียตังค์อ่ะ
เอ
มีระดับอ่ะน้อง
อ skin เราขายดีเว้ย
เฮ้ยแล้วปืนเราเล่นในมือถือได้ด้วยนะเว้ยแบบ
แล้วไงคนไม่เล่นแล้วไง คนไทยไม่ค่อยเล่นก็ไม่เป็นไรแต่รายได้มันก็มาจากหลายชาติไงอเมริกาญี่ปุ่นก็เล่นเล่นเยอะ
ในมือถืออ่ะ ปืนนายเล่นมือถือได้เปล่า เฮ้ยแต่
เออคือ skin มันขายดีรายได้มันก็เยอะ
อืม
เอาไม่มีในมือถือแล้วไง
เอ้ยแต่เกมเรามัน
มีบางรุ่นไง iOS อ่ะ
อะไรนะ
S24 มีแล้ว เนาะ
เล่นมือถือได้แล้วอะไรอีกวะ
โอ้โหปืน อะไรการ์ตูนอะไร เอา
เอาเกมเราก็มีรายได้ไม่เท่านายแต่เราก็มีอ่ะขายปงขายชุดอะไรเงี้ยชุดทหารเนี่ย
เอาเด็กเล่นอะไร ก็เด็กก็เล่นไงใช่คนแก่ก็มี Fortnite อ่ะมันก็เป็นแบบแต่งตัวสวยๆเป็นการ์ตูนไง เป็นแบบ
เท่เท่
เนาะ แต่ปืนเรายิงแล้วเห็นวิถีกระสุนนะมันยิงง่ายนะ
โอ้แต่คนไทยเล่นเกมเราเยอะนะวัยรุ่นติดงำๆเลย PUBG อ่ะ
ปิ้ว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 แล้วมันก็เห็นวิถี
คน
โอ
คนเล่น้เกมนายเยอะเท่าเราเปล่า
ย อะไรอ่ะ
โอ้แล้วเกมนายอย่างปิงเลยเกมเราไม่ปิงนะ
โอ้ เกมผู้ใหญ่ ตายแล้ว
คือแบบว่าคง
แต่เกมเรารายได้เยอะไงฮัลโหล
จีนคนญี่ปุ่นเราสู้ได้หมดอ่ะ
เกมเราขาย
นะ
skin เราขายความเป็นการ์ตูนด้วย
โอ้สังคมก็ไม่ได้แย่หรอกก็เปิดไปก็ธรรมดาวัยรุ่นไม่เป็นไรครับจี
เกมเราหมดโอ้ยหมดบิว ไม่มันมีหมดอื่นด้วยโนบิวก็มี
เกมนายมีเครื่องบินแบบแล้วเปล่าเครื่องบินจริงด้วยเครื่องบินรบ
โนบิวก็มีจ้า ลองก่อนลองเล่นก่อน
เอ้ย
เออ
ปิ้วปิ้วปิ้วอ่ะเนี่ย โหเกมนายการ์ตูนมากพอไหนเด็กเล่นเปล่า
เออยอมรับคนไทยไม่ได้เล่นเยอะมันไม่ได้แพร่หลายไงมันก็ต้องมีคอมแรงนิดนึง
อ่ะ <laughs> เกมเราเกมผู้ใหญ่เล่นด้วย
มี PS อะ คนไทยไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีก็มาเรียนเชิญเกมภาพสวย
เออเกมผู้ใหญ่เล่นด้วย เด็กครับเด็กครับ
ปรับ full แบบปรับภาพขนาด
เกม
epic ก็คือชัดกว่า PUBG เยอะ
PUBG PUBG เล่นในคอมได้ด้วยมี
ไม่ได้ขิง
scope ด้วย
ไม่ได้ข่า
ซูมในยาได้ด้วย
แต่ขู่เอ้ยไม่ใช่แต่เกมเรามันภาพสวยไงนี่มันก็ฟ้องไม่ได้อยู่แล้วแต่ปืนเรามันก็สวยเสียงปืนเราเพราะด้วยนะเออเสียงปืนเกมเราเพราะนะมาเล่นนะ
โอ้แล้วไงอ่ะมัน ปืนไม่เห็นวิถีก็ต้องเดาเองเนี่ย ปืนเป็นยังไงก็เดาเองเนี่ยเดี๋ยวไว้ ยิงยิงโป้งโป้งไป
เล่นเกมเราไหม
เกมชายแท้เว้ยชายแท้เล่น PUBG ป่ะ
ไม่เล่นเกมดูด้วยก็ได้แล้วก็เล่นเกมเราด้วยเปล่า
เล่นเปล่ามา
เราไม่ได้แต่เราไม่ได้ก๊อป
Fortnite มาเล่น PUBG เปล่า
เราดูเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
Fortnite เล่นยากผมมีโหมดบิวด้วยใครไปบิวได้โอ้ผู้เล่นใหม่เขาเล่นไปเขาก็เลิกเล่นหมดแล้วโหมดบิวอ่ะ
influence เป็นตัวอย่างภาพตัวอย่าง อืม มันก็แหม Battle Royale มันก็เหมือนกันได้ไหมล่ะเออเกมอื่นก็ Battle Royale